สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับตอนนี้ผมดูข่าวเมื่อเช้าเนี้ย อุณหภูมิของจังหวัดที่เพชรบูรณ์ที่ผมอยู่นะครับก็ 41.1 องศานะดูข่าวเช้าเมื่อเช้านี้โอ้โหร้อนมากนะ แบบออกจากรถไม่ได้เลยครับตอนนี้อากาศร้อนมากนะเดี๋ยวผมวันนี้ก็จะมารีวิว Toyota Vigo Champ คันสีขาวคันที่หน้าปกนะ ก็จะมารีวิวกันตามปกตินะเราจะเจอกันทุกวันอยู่แล้วครับ 18:30 น.เรามีนัดกันนะแต่ตอนนี้หลังจากถ่ายเสร็จผมต้องรีบเข้ามาในรถเลย ร้อนมาก ใครอยู่จังหวัดไหนอากาศอุณหภูมิเท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันได้นะตอนนี้เพชรบูรณ์ร้อนอันดับหนึ่งเลยนะครับ 41 44.1 องศานะโอ้โหร้อนมากขึ้นอันดับหนึ่งเลย โอเคมารีวิวรถ Toyota Vigo คันนี้ของผมดีกว่าไป มา เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับสำหรับรถกระบะ Vigo Champ คันนี้นะครับ ป้ายทะเบียนนะครับก็จังหวัดพิษณุโลกนะครับพจ1118จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สีขาวนะ เงางามเลยทีเดียวคันนี้สำหรับ กระบะ คันนี้นะ เดี๋ยวดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะว่า ภาษีนี่ของ67นะครับภาษี7พค2567นะครับ ก็ วันจดทะเบียนนะครับวันที่7พฤษภาคม2558นะครับเป็นรถปี2015นะ เครื่อง2005สีขาวสีตรงเล่มนะครับดีเซลนะครับคันนี้ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่านะครับบ้านหนองบัวแก้วนะ ดูภายในสักหน่อยนะครับ โทนดำนะครับภายในนะ เลขไมล์ครับอยู่ที่ 180,505นะครับ งั้นเดี๋ยวลองสตาร์ท ไฟโชว์ก็เป็นไฟเบรกมือนะครับ กับประตูนะครับที่เปิดอยู่กับเบลนะครับ ไม่มีปัญหานะ โอเคเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ไม้ขึ้นวัดรอบขึ้นนะครับ ต่างๆก็สมบูรณ์นะครับคันนี้ นิ่มๆเลยข้างในสมบูรณ์มากนะ พวงมาลัยไม่มีกินซ้ายกินขวานะครับ <coughs> ก็สมบูรณ์อยู่ แอร์เย็นนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถทดลองขับขี่ได้นะ นิ่มๆเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวผมจะจอดข้างหน้าแล้วก็ดูเครื่องยนต์สักหน่อยนะแล้วก็แจ้งรายละเอียดของคันนี้กันนะว่าราคาเท่าไหร่เนาะ โอเค เดี๋ยวขอจอดด้านหน้า ก็สำหรับคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 320,000 บาท 320,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาต่อรองราคาได้นะโทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงเบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาเองเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะไปรออ่านคอมเมนต์เหมือนเดิมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ